มันก็จะไปเกื้อกูลต่อเขาเพราะว่าในขณะนี้ ตามมาตรา 15 วงเล็บ 1 กับวงเล็บ 2 นั้นได้กำหนดไว้ว่า รัฐบาล จะต้องให้เงินอุดหนุน แก่โรงเรียนสอนศาสนา นะฮะเอกชนเขาเรียกโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนที่พวกเราไปว่าปอเนาะปออะไรนั้นอันนี้แยกมาต่างหากเรียกว่าโรงเรียนสอนศาสนาเอกชน ในมัธยมต้นรัฐบาลต้องเกื้ออุดหนุนเขาหัวละ 11,113 บาท ตามมาตรา 15 วงเล็บ 1 มัธยมปลายเราจะต้องอุดหนุนเขาหัวละ 12,113 บาท เงินอุดหนุนอันนี้ไปจากไหนก็คือเงินภาษีอากรจากพวกเราทั้งหลาย ซึ่งในขณะนี้ มันเริ่มดูดเอาไป ในภาคใต้ นะ ในภาคใต้เนี่ยโรงเรียนสอนศาสนาเอกชนเนี่ยได้รับเงินจำนวนนี้ปีละ เฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 2,000 ล้านบาท ในปัจจุบันนะครับเพราะไม่มีใครกล้าไปตรวจ ไม่มีใครกล้าลงไปตรวจว่าไอ้โรงเรียนเนี่ยมันมีนักเรียนจริงหรือไม่มันมีนักเรียนผีเท่าไหร่ ไม่มีใครกล้าไปตรวจ แล้ว คณะ ผู้บริหารนะฮะผมไม่เอ่ยชื่อ ว่าผู้บริหารของเขาก็ ตั้งขึ้นมาก็เป็น ผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามเพราะฉะนั้นการโยกย้ายคนเวลาที่จะมีเจ้าหน้าที่ไปตรวจไม่มีใครทราบละก็รถปิกอัพก็จะวิ่งกันไฟที่มีบางครั้งแต่ก่อนนี้มีการไปตรวจแต่เดี๋ยวนี้ไม่มีใครกล้าไปตรวจบางโรงเรียนมียอดถึง 6,000 คน 5,000 คนมีจำนวน มากเกิดขึ้นในแต่ละจังหวัดในแต่ละ ภาคในประเทศเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอันตรายอย่างยิ่งเพราะว่าถ้าหากมันกระจายไปทั่วประเทศเนี่ย ถ้ากระจายไปทั่วประเทศเมื่อไหร่เนี่ยเราจะต้องสูญเสียงบประมาณอีกมากมายทีนี้ผมจะให้ดู แผนที่ของมัสยิดต่างๆที่เกิดขึ้นในประเทศไทยในขณะนี้ขอเอาแผนที่ของ มัสยิดที่กำลัง เผยแพร่ นี่ครับ ที่ เมื่อสักครู่นี้ ได้เรียนให้ทราบแล้วว่าเขาต้องการให้มีมัสยิดเกิดขึ้นทุกจังหวัดเพื่อที่จะตั้งกรรมการอิสลามประจำจังหวัด ขึ้นให้ครบทุกจังหวัด แล้วให้มีส่วนเข้าไปร่วมประชุมกับผู้ว่าราชการจังหวัดและจะได้ ได้มติของที่มาประชุมเนี่ยเอามาเป็นข้อบังคับใช้กับ ทุกคน เราในอดีตเนี่ยเราเคยพยายามเลิก อะไรกฎหมายสิทธิสภาพนอกอาณาเขตมันมาเป็นกฎหมายที่ซ้อนขึ้นในประเทศของเราเราพยายามเลิกไปแล้วแต่ปัจจุบันถ้ากฎหมายฉบับนี้มันออกมาเมื่อไหร่ คนไทยเราจะต้อง นะเราจะต้องปฏิบัติตามเขา ท่านดูว่านี่คือ การขยายของมัสยิดต่างๆทั่วประเทศ นะการขยายของมัสยิดต่างๆทั่วประเทศในขณะนี้ ตัวเลขข้างหลังนี้คือ ท่านเห็นตัวเลขข้างหลังนี่คือจำนวนของมัสยิดที่เกิดขึ้นนะครับตัวเลขข้างหน้าคือจำนวนประชากรที่กำลังกระจายไปอยู่ตามจังหวัดต่างๆเพราะฉะนั้น เรากำลังถูกรุกทางยุทธศาสตร์ ด้านศาสนา นะครับ นี่ ทั่วทุกจังหวัดกำลังกระจายไปอยู่ในขณะนี้ เราก็ ผมได้เคยขอให้พระคุณเจ้าทั้งหลายที่อยู่ตามจังหวัดต่างๆช่วยรวบรวมข้อมูลล่าสุดว่าปัจจุบันเนี้ยมันกระจายไป มีการเพิ่มมากขึ้นเท่าไหร่ นะครับนี่คือข้อมูลที่ เราน่าเป็นห่วงว่า พุทธศาสนากำลังถูกคุกคามโดยที่เรา ถูกเขาลุกเงียบ นะถูกเขาลุกเงียบอยู่ในปัจจุบันนี้เป็นเรื่องที่น่าเป็นอันตราย